ตอนนี้ผมอยู่ที่โรบูท เอ้ย โรบล็อก วันนี้ผมจะมาตามหากระป๋องน้ำ 10 อัน มาดูซิว่า เอ้า เพื่อนตาย นั่นไง เล่นพิเรนทร์ไม่รู้จักรู้เรื่อง นี่ มันทำเองอะ ไหนไปดูซิว่ามันจะมีกระป๋องน้ำไหมให้ฉันกิน ขอหากระป๋องน้ำ 10 อันก็พอแล้ว ถ้าเป็น 100 อันหนึ่งไม่ไหวหรอก เฮ้ย อย่าบัง นี่ไง เจอกระป๋องแรกแล้ว นี่คือกระป๋องน้ำ ลองดูดูสิ นี่เหลือแต่หัว
เอาต่อไป โอ้ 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 เหมือนว่าผมจะเจอกระป๋องน้ำแล้วนะครับ นี่ไง เอายังไงเนี่ย เอาไงอะ กดได้ไหม นี่ไง เออ อันนี้ได้มาแล้ว สอง โอ้ย โอ้ย เน็ต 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 โอ้ย ลื่นล้ม อุ้ย อันที่สาม อันที่สาม อุ้ย ร้านอาจจะมีน้ำก็ได้ เอา น้ำรั่ว ไม่ใช่น้ำห้องน้ำนะ อุ้ย น่าเกลียด นมอะไร ยังไงได้แล้ว สี่ แต่มันไม่ใช่กระป๋อง แต่มันก็เป็นของเหลวเหมือนกันนั่นแหละ ในข้างในรถจะมีไหมนะ นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว เอ๊ะ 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 ร้านเดิม สงสัยว่ะ ในห้องน้ำมีอยู่ แต่เราต้องกลับไปตัวเล็กอะ นี่ไง นี่ด้วย ฉันโดน เออ นี่ไง กดมั่วๆ ฉันโดนตู้ทับ มันมีอะไร อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไง ขอนับก่อน จำไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้ว หกแล้ว เย่ แต่ฉันต้องใช้ชีวิตเป็นตัวเล็กเหรอ ไม่เอา ฉันไม่อยากเป็นตัวเล็ก ฉันอยากเป็นตัวใหญ่ เออ โอเค เตาอบมีไหมอะ สงสัยว่ะ คงไม่มีมาหรอกมั้ง โอเค ช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน โอ้ย จะตก แด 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 อ้าว หมดเลย มันจะได้ไหม เอาแต่นี่ได้เว้ย เนี่ย ไม่มีเหรียญเว้ย ว้าย เปิดออกไปเลย เสบียงอะไรไม่ต้องกิน นี่ไงได้แล้ว หกใช่ไหม นี่ก็เจ็ด ไม่ต้องเอาหรอกสบงเสบียงเนี่ย กินด้วยมือเปล่า อีกแล้ว อย่าทำ อย่าทำเลย อย่า เฮ้ย ไอ้ยูมันทำอะไรเข้าไป โอ้ย เย็ด ทำอะไรเนี่ย ใครอ้วกแตกแล้วเนี่ย ถ้าภารกิจไม่สำเร็จผมก็จะร้องไห้แวแวเลย โน่ม ยังไงเจอ เจอแล้ว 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 อันนี้ยังว่าทำไมกดไม่ได้ โอเค แปดอันละ ขาดแค่สอง ขาดแค่สอง เอาไก่ได้ไหมอ่ะ ขอร้องเอาไก่เถอะ ขอร้องเอาไก่เถอะ please ได้ไหมอะ คอมเมนต์ คนดูได้ไหม ยังไงเหรียญ ได้เหรียญมาแล้ว ทีนี้ฉันก็ไปกดตู้น้ำ ยิบ เอาโคลา เอานี่เนี่ย Yes sir ได้อะไรมานี่ไง ได้ละ อีฉันรู้อยู่ นี่ครับ นี่ เอาไปก่อน อี ใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ปิดตาเลย ลืมเตือนเลย ก็บ๊ายบายนะ อุ้ย หน้าหายเป็นผี อุ้ย ผีหลอก วิญญาณหลอน